สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตี๋เช่นเคยนะครับ วันนี้ตี๋จะพามาดูบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ บ้านหลังนี้ location เขาเนี่ยจะอยู่แถวหางดงนะฮะใกล้กับฝรั่งนะครับ บ้านหลังนี้ที่ดินเขาเนี่ยอยู่ที่ ร้อยเจ็ด ตารางวานะครับ ส่วนพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย ตารางเมตรนะฮะ มี ห้า ห้องนอนเลยนะฮะ บ้านหลังนี้คือแต่ละห้องเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะฮะสระระบบเกลือนะความกว้างเขาเนี่ยคือ สามจุดห้าคูณแปด เมตรนะฮะก็มีห้องรับแขกห้องโถงขนาดใหญ่ แล้วก็มีบาร์ island นะฮะ แล้วก็มีครัวยุโรปครัวเปิดด้วยนะฮะ แล้วก็โซนหลังบ้านเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ซักล้างขนาดใหญ่ให้เลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงตามตี๋ไปชมด้านในกันนะครับ
เรามาเริ่มจาก location บ้านหลังนี้กันเลยนะฮะ บ้านหลังนี้ก็คือ location เนี่ยเขาจะอยู่แถว kard farang นะครับ เส้นทางในการเข้าหมู่บ้านเนี่ยคือเข้าได้สองเส้นทางนะครับ จะเข้าทางเส้น หางดงสายเก่าหรือเข้าทางเส้นคันคลองน้ำแพร่ก็ได้นะครับ บ้านหลังนี้จะมีห้าห้องนอนนะฮะ ห้าห้องน้ำ จะเป็นบ้าน สูงสามชั้นนะครับ ก็ทุกห้องเนี่ยก็คือจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะฮะ ที่ดินของเขาเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดตารางวา พื้นที่ใช้สอยเนี่ยใหญ่ถึงสี่ร้อยตารางเมตรเลยนะฮะ ในส่วนของสระว่ายน้ำเขาเนี่ยก็คือความกว้าง สามจุดห้าคูณแปด เมตรนะฮะ ก็เป็นสระระบบเกลือ นะฮะ บ้านอายุของเขาเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะฮะ เจ้าของเป็นฝรั่งนะครับ เป็นคนสิงคโปร์ คือไม่ค่อยได้อยู่นะฮะ ก็เลยตัดสินใจที่จะขายแล้วก็ปล่อยให้เช่านะฮะ หลังนี้ให้เช่า ห้าหมื่น นะครับ ขาย สิบจุดห้า ล้านนะฮะ ก็คือ สิบล้านห้าแสนบาทนะฮะ บ้านหลังนี้เนี่ยอีกวิวหนึ่งจุดหนึ่งที่ตี๋ชอบมากๆเลยก็น่าจะเป็นวิวของดอยสุเทพนะฮะ โอเค อันนี้เราเข้าไปดูภายในตัวบ้านก่อนนะครับ ภายในตัวบ้านเนี่ยตรงโซน living เนี่ยจะมี เครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะฮะ ทั้งหมดของ เอ่อ บ้านหลังนี้จะมีเครื่องปรับอากาศถึงเจ็ดตัวเลยนะฮะ อันนี้เราสามารถที่จะ ซื้อทีวีมาติดตั้งเพิ่มได้เลยนะฮะ ส่วนกระเบื้องเขาเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องหินเกรนิโต้นะฮะ ผ้าม่านก็มีทั้งทึบและก็โปร่งแสง แล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซนของบาร์ครัวยุโรปนะครับ ก็จะมีบาร์ island ขนาดใหญ่ จะมี เตาอบนะฮะ มี sink มี hood ดูดควัน แล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่ให้เลยนะฮะ ในส่วนของพื้นที่เก็บของเนี่ยข้างล่างเนี่ยก็มีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะมีจานช้อนส้อมมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ แต่ว่าตีไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเตาอบนะครับ สำหรับ ท่านที่อยากจะ ทำอาหารนะฮะ บ้านหลังนี้ก็คือเป็นบ้านที่ เรียบร้อยบ้านสวยอีกหลังหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้า ลูกค้าคนไหนเนี่ยถ้าอยากจะซื้อนี่ก็อาจจะมีการตกแต่งรีโนเวทเพิ่มเติมนะครับ แต่โดย ลักษณะของบ้านเนี่ยเขาจะเน้นโล่งๆนะฮะก็คือไม่ได้เน้นเฟอร์มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโซนของ laundry นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์เราสามารถที่จะทำเป็นห้องออฟฟิศ ทำเป็นห้องรับรอง มีแขกหรือมีเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้เขานอนตรงนี้ก็ได้นะฮะ ในส่วนของสระว่ายน้ำเนี่ยนะครับก็ตามผนังเนี่ยถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านใด ซื้อนี่ฮะทางเจ้าของนี่จะเก็บงานให้ใหม่หมดเลยนะครับ ห้องอเนกประสงค์ห้องนี้ก็ยังมีมีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของโซน living ด้านล่างนะฮะก็จะมีห้องนอนด้วยนะครับ ก็คือชั้นล่างนี่จะมีห้องนอนหนึ่งห้องนะฮะรวมห้องอเนกประสงค์ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันบ้างนะครับ ขึ้นไปยังชั้นสองนะฮะชั้นสองเนี่ยพอเราขึ้นไปปุ๊บเสร็จเลี้ยวซ้ายเนี่ย ก็จะเป็น ห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่ให้มาค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะฮะ คือห้องนอนของเขาแต่ละห้องเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วแล้วก็ตัว layout ของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะวางเป็นลักษณะตัว L นะฮะ ก็คือ ทำให้ แต่ละห้องเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมของ ห้องชั้นสองจะมีระเบียงออกไปด้านนอกเราสามารถที่จะพูดคุยหรือปฏิสัมพันธ์กับคนที่ทำกิจกรรมอยู่บริเวณสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ และตรงนี้นะครับเราก็ยังสามารถที่จะมองเห็นวิว ของดอยสุเทพนะฮะ วิวของเขาก็จะเป็นวิวลักษณะโล่งเลยนะฮะ อันนี้เราก็พาไปดูในโซนของ ห้องน้ำนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็ยังมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้เลยนะฮะ ตู้เสื้อผ้าก็เป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ของ Index มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็ยังมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มี shower มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะมองเห็นวิวของ ด้านนอกได้เลยนะฮะ บ้านก็ถือว่ายังไม่ได้ว่า ทรุดโทรมหรือเก่ามากนะฮะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ทางเจ้าของเนี่ยก็จะมีเก็บรายละเอียดส่วนของตัวนอกอาคาร ให้ก็คือให้เนียบเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยครับเราก็ยังสามารถที่จะปรับเป็น ห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ จะเป็นห้องดูทีวีหรือว่าห้องอ่านหนังสือก็ได้นะครับ ในโซนนี้นะฮะ ชั้นสองเนี่ยเขาจะมีห้องนอนอยู่สามห้องนอนนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องนอน ถัดไปกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่สามารถจะมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำด้วยนะฮะ ห้องนี้ก็มีแอร์มีเฟอร์นิเจอร์ครบ นะฮะ จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะครับ แต่ห้องนี้คือจะเป็นห้องนอน อ่า อ่า โทษนะฮะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ไม่มีอ่าง ให้นะฮะ ก็จะเป็นตัว rain shower มาให้นะครับ เดี๋ยวไปดูในห้องถัดไปกันบ้างนะครับ ห้องนี้นะฮะ ก็จะเป็นห้องนอนที่สาม ยังชั้นสองนะครับ ห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้า ส่วนสุขภัณฑ์ของเขาเนี่ยใช้ยี่ห้อของโมย่านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปยังโซนชั้นสามกันบ้างเลยนะฮะ โซนชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นโซนของห้อง master นะครับ ก็จะอยู่บริเวณของชั้นสาม ห้องของ master ค่อนข้างที่จะมาให้ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะฮะ ก็ถือว่ากินทั้งอาคารด้านบนเลยนะครับ นี้ก็จะเป็นบริเวณ วิวรอบๆของตัวชั้นสามนะครับ ลมโกรกเย็นสบายดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในโซนของห้องน้ำกันบ้างนะฮะ ในห้องน้ำเขาเนี่ยก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาให้เลยนะฮะ ก็มี ตู้เสื้อผ้า ทั้งสามประตูเลย ถือว่า เป็นตู้เสื้อผ้าที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ เลยนะฮะ มีตู้เซฟให้ด้วยนะครับ เก็บเสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้านะฮะ ได้เยอะเลยนะฮะ ห้อง master ก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะครับ อ่างอาบน้ำเนี่ยเราก็ยังสามารถมองเห็น คนที่เดินขึ้นมายังบริเวณตัวห้อง master ชั้นบนได้เลยนะฮะ สุขภัณฑ์ของเขาก็ใช้ของโมย่านะครับ แต่ตรงนี้เราสามารถที่จะปิดได้นะฮะ บานเกล็ดตรงนี้นะครับ ก็จะมี rain shower มาให้ ชุดเฟอร์นิเจอร์ก็ยังอยู่สภาพที่พร้อมใช้งานได้ดีเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวตีจะพาไปดูในโซนของระเบียงของห้อง master กันนะครับ ระเบียงของห้อง master เนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะฮะ เราสามารถที่จะมาจัดเป็นที่นั่งเล่นไว้สำหรับชมวิวจิบกาแฟได้เลยนะครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะฮะ ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถที่จะติดต่อตามช่องทางด้านล่างที่ตีทิ้งไว้ให้ได้เลยนะฮะ แล้วถ้าใครต้องการบ้านพูลวิลล่าที่ดินในเชียงใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามตีได้โดยตรงเลยนะฮะ ตียินดีที่จะคุยและรับสายทุกท่านนะครับ ถ้าไงวันนี้คลิปนี้ตีต้องไปก่อนแล้วนะฮะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ